สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ ในช่วงแรกของรายการเรานะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาทำความรู้จักกับเชฟผู้ท้าชิงของเรา โดยที่เขาจะมาทำอาหารเมนูพิเศษประจำตัวหรือว่า signature dish ของเขาให้เราได้เห็นได้รู้ว่าเขามีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กของเราครับ ซึ่งธรรมดาแล้วนะครับเชฟผู้ท้าชิงของเราเนี่ยก็จะมาโดยที่ประธานสรรหาของเราเนี่ยไปสรรหาเข้ามา แต่วันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ พิเศษกว่านั้นเพราะเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้นะครับได้แจ้งความจำนงมาโดยตรงจากสหรัฐอเมริกานะครับว่าเขาต้องการเข้ามาแข่งขันการทำอาหารในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยกับเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยครับ เชฟผู้ท้าชิงท่านนี้เป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวเราได้รู้จักเขาแน่ๆครับแต่ว่าตอนนี้เรามาพบแขกรับเชิญของเราก่อนครับ อ่าท่านแรกครับ
สวัสดีครับผมแจ็คครับผม
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะหมิงค่ะ สวัสดีค่ะเกณฑ์นารากรค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอยตรีชฎา ปอยปิ้ง Iron Chef ค่ะ
และท่านสุดท้าย
สวัสดีครับผมอิงครับประธานสุดหล่อครับ
เป็นไงแจ็ค
ครับพี่สาวคือตอนนี้โตเป็นหนุ่มเสียงเนื้อหนุ่มมันแตกครับ
สูงขึ้นด้วยสูงขึ้นด้วย
ใช่สูงขึ้นด้วยนะอาจจะแบบว่า
สูงขึ้นด้วยนี่ขอโฆษณาให้นะ
ครับขอบคุณครับผม
อ่าฮะเป็นไงบ้างมีการได้ไปทำอาหารหรือว่าได้ไปลองกินอาหารอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
มีครับล่าสุดไปเที่ยวที่เกาหลีมาครับผม
อ๋อเหรอครับ
ครับไปต่างประเทศครับผม
ครับเท่ที่สุดเลย
ไปกินปลาหมึกพี่
อ่า
ปลาหมึกที่มันดิบๆอ่ะ
ที่แบบกินไปแล้วหนวดมันจะงงับงับงับเงี้ยเออเป็นไงอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็กินมันผมสงสารเขาอะผมสงสารเพราะว่ามันบาปมันแบบมันกินดิบแต่ผมอะมีความรู้สึกว่ากินแล้วมันสดมากแล้วเนื้อมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
อ่าฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าอะไรที่ดีนะถ้าลองกินดิบๆดู
ตกลงตกลงตกลงดีหรือว่าบาป
ดีดีดีแต่มันออกมาดีมากเพราะว่ามันแบบ
ใครจ่าย
เอ่อทีมงาน
ที่ไม่จ่ายหมิงเป็นไงทำอาหารบ้างไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยนะคะจะเป็นถนัดกินมากกว่าค่ะ
เหรอแต่เห็นบอกว่าเคยมีเอ่ออะไรนะเรื่องราวของแอปเปิล
ใช่แล้ว
อันนี้
ไม่หรอกค่ะคือแบบเป็นคนไม่ค่อยเข้าครัวอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นไปถ่ายรายการพี่ผู้กำกับก็จะบอกว่าเออให้หยิบจานหยิบนู่นหยิบนี่แล้วก็มาถึงช็อตที่เขาบอกว่าให้ล้างแอปเปิลก็เลยหยิบสกอตไบรท์มา <laughs> แล้วก็แอปเปิล
ฮะ จริงเหรอไม่ใช่ล้างจานนะพี่
แล้วก็สกอตไบรท์ถูแอปเปิล
ก็เลยเอาสกอตไบรท์เออเอา ไม่น่าเชื่อนะเห็นหน้าสวยๆอย่างนี้นะเขาก็มีอะไรอยู่แล้วพี่เกดล่ะครับเรื่องราวของอาหาร
อืมถ้าเรื่องอาหารพอๆกับน้องหมิงเลยค่ะมาจากสถาบันเดียว
เราได้พี่พี่แต่งงานแล้วให้เล่าไปเลย
คือปกติเป็นคนไม่ไม่ทำ
ไข่เจียวอะฮะทำได้ไหมครับ
ได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว
ทำได้อยู่
ทำได้แล้วได้แล้วนี่หมายความว่ายังไงครับ
<laughs> ก็พอกันนะคะพอกันหมิงคือมีอยู่ครั้งหนึ่งเอาไข่เจียว
อ่าฮะ
โอ้ยสบายได้เลยทุกคนก็เลยนั่งพอพี่ตอกไข่แต่ตอกไข่นี่ก็คือเละเลยนะคะ
อ่า ครับ
คือแบบไข่เคยแบบร่วงหมดอะตักตัก
อ่าคือคือเปลือกก็จะแตกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วสักพักพี่ก็หยิบช้อนมาพอกับน้องหมิงหยิบช้อนมาเพื่อนบอกทำอะไรอ่ะ บอกว่าตีไข่เฮ้ยไปนั่งไปพี่ก็พี่ยังไม่เข้าใจแบบไปนั่งใครก็ใช้ช้อนตีไข่กันเขาใช้ส้อมตี
อ่าฮะ อ่าทำไข่เจียวใช่มันก็ต้องใช้ส้อมตีให้มันแตก
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เลยบอกว่าไปนั่งปะแล้วเดี๋ยวทอดให้แล้วล้างจานเหมือนเดิมดีแล้ว
โอเค พี่อิงครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไว้แล้วเรื่องเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้ซึ่งเขาได้แจ้งความจำนงโดยตรงมาจากที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับเขาเป็นใครครับคนนี้
ครับ ครับ ก็วันนี้ผมขอบอกว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยนะครับ
ครับ
เพราะเขาเนี่ยเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยเป็นสุดยอดเชฟทหารเรือซึ่งประจำการมันเรือรบ
ฮะ
ยู เอส เอส Blue Ridge ครับเป็นเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของอเมริกาแล้วก็ล่องเรือไปตามน่านน้ำทั่วโลกแล้ว
ครับ ก็คือเป็นอเมริกันเลย
เป็นอเมริกันเลยแล้วเขาได้แจ้งความจำนงยกพลขึ้นบกเนี่ยขอท้าชิงกับเชฟอาหารไทยของเราเชฟชุมพลนะครับ
โอ้โห นะ ตรงหน้ามันแน่
เนื่องจากว่าเชฟทหารเรือนะครับเขาเป็นชาตินักรบเขาจะแพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงส่งสาวสวยครับขึ้นไปสังเกตการไปสอดแนมนะครับไปล้วงความลับบนเรือ ยู เอส เอส Blue Ridge ครับ
ๆอ้าว
อืมแล้วจะจะไปดูว่ากำลังพลของเชฟจะมีขนาดไหนแต่สายลับคนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้เราไปดู วี ที อาร์ กันเลยดีไหมครับ
เอาละครับถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าภารกิจล้วงความลับบนเรือรบของสหรัฐ ยู เอส เอส Blue Ridge เนี่ยจะเป็นไงบ้างครับเชิญชมเลยครับ
เธอคือสายลับสาวผู้ทรงเสน่ห์ ที่ทั้งสวยงามและร้อนแรง แน่นอนละครับเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่ารักที่ชวนให้หลงไหลสายลับปอยตีชดา และภารกิจสายลับกระทะเหล็กก็อยู่ที่นี่ละครับ เรือ ยู เอส เอส Blue Ridge เรือบัญชาการของผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ดแห่งสหรัฐอเมริกา เรือรบที่เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะสูงสุดในการสั่งการและควบคุมการปฏิบัติการระดับยุทธวิธี แต่การมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้ทางด้านเชฟฝีมือฉกาจแห่งเรือบัญชาการอันทรงพลังได้ส่งสารมาท้ารบกับทางด้านเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลเพื่อขอประชันความล้ำเลิศในรสชาติทางด้านประธานสรรหาจึงได้ส่งสายลับสาวสวยปอยตีชดาเข้าไปสืบเคล็ดลับความเก่งกาจของเชฟผู้ท้าชิง เออ ว่าแต่เรือรบทรงอานุภาพขนาดนี้ทหารก็ประจำการเยอะขนาดนี้จะลอบเข้าไปสืบความลับกันยังไงถ้าเป็นไปได้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เอาละครับในที่สุดเราก็เข้ามาได้แล้วแต่ว่าเรือลำใหญ่ขนาดนี้จะไปทางไหนกันดีล่ะเนี่ย
Tasha calmed disturbance of the mental with her bipolar.
อุ้ยเกือบไปแล้วครับแม่ระวังตัวอย่าไปจับใครเอ้ยอย่าให้ใครเขาจับได้ซะละครับ ดูท่าทางเรือจะใหญ่ไปละครับทำเอาสายลับปอยถึงกับหลงทางเลยทีเดียว โอ้โหอะไรมันจะใหญ่อลังการขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย ด้วยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารและเปี่ยมไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและทรงอานุภาพเป็นเรือรบที่เดินทางมาแล้วทั่วโลกพร้อมศักยภาพในการรองรับกำลังพลได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายเรือรบลำนี้จึงเป็นเรือที่พร้อมด้วยเทคโนโลยีและทหารผู้ชำนาญการแล้วกองทัพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้สายลับปอยจะก้าวเข้าไปสืบหาเชฟผู้ท้าชิงได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
Hi, hello. Hi. Um, I just wondering, I just uh, feel starving. Which way to canteen?
It's over there.
Over there?
Yeah.
Thank you. Thank you.
ว้าวทำไมเรือของเราถึงมีทหารสาวสวยขึ้นมาได้เธอเป็นใครเอาอายงงเหลือเกิน เพื่อความปลอดภัย <laughs> ขอสอดส่องดูสักนิดหนึ่งก่อนละครับ พอรู้เส้นทางก็รีบตรงไปถึงห้องครัวเลยล่ะครับสายลับของเราแหม่ดูท่าทางเธอใกล้จะเจอกับเชฟผู้ท้าชิงแล้วล่ะครับ
และตอนนี้นะคะปอยก็พาทุกคนมาอยู่ที่ห้องครัวแล้วค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยใหญ่ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตามาดูเตามาดูเตา เตาใหญ่มาก อันนี้เป็นหม้อใส่ซุปค่ะ นี่มาทางนี้มาทางนี้ โหดูอุปกรณ์ทุกอย่างสิคะว่ามันแบบ มันอลังการมากๆจนที่แบบปอยตื่นเต้นมากค่ะนี่อะไรอ่ะ อันนี้นะคะคือหม้อที่เขาไปทำกับข้าวเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าหม้อจะใหญ่แสดงว่าถ้าหม้อใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าบนเรือลำนี้จะต้องมีทหารเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ว่าฉันกลัวหรือไง
แล้วอยู่ที่เรียวนี้นานหรือยัง แล้วเอ่อเคยมาเมืองไทยไหมคะแต่ปอยพาเที่ยวไหมคะ แล้วเอ่อมีแฟนหรือยัง
เออเออเออสายลับปอยครับใจเย็นๆนะครับโอ้โหพูดภาษาไทยพี่เขาก็งงแบบนี้นะสิครับ
ลืมไปค่ะปอยนอกเรื่องไปนิดนึง I'm sorry I forget. Um, what is your name? And uh, do you have a girlfriend? And how long have you been here? Do you uh, ever been in Thailand before? And do you have a girlfriend yet?
My name's Frank Medina.
Frank Medina.
เจอตัวแล้วล่ะครับเป้าหมายของเราเชฟแฟรงค์เมดิน่าครับ ในสมรภูมิแห่งการสู้รบการสร้างพละกำลังจึงเป็นเรื่องสำคัญและเมื่อกองทัพต้องเดินด้วยท้องสุดยอดแห่งการรังสรรค์อาหารเพื่อผนึกกำลังของชาติจึงเกิดขึ้นและเขาคนนี้มีนามว่าจ่าเอกแฟรงค์เมดิน่า Culinary Specialist จากเรือ ยู เอส เอส Burrits แห่งสหรัฐอเมริกาเขาคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำอาหารที่การันตีคุณภาพด้วยใบประกาศเกียรติคุณมากมายด้วยสไตล์การทำอาหารที่รังสรรค์ด้วยความแปลกใหม่ควบคู่ไปกับความหลากหลายของวัตถุดิบจากน่านน้ำทั่วโลกจนกลายมาเป็นเมนูเข้มรสที่ติดยศความอร่อยได้อย่างน่าตื่นตาและนี่แหละครับจ่าเอกแฟรงค์เมดิน่าสุดยอดเชฟผู้รังสรรค์อาหารระดับแม่ทัพที่จะขอยกพลขึ้นบกมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
Iron Chef, you may be a great chef at the kitchen stadium, but I'm bringing my kitchen to you. So Thailand, be ready.
Are you sure that you will gonna win in this test?
Definitely. I'm sure I'm gonna win.
Wow. Oh, oh, I'm so starving. Would you be so kind? So please cook me something, please.
I'm pretty sure I can find something in the kitchen to cook up real quick for you.
Thank you.
เหมือนเป้าหมายจะเริ่มหลงเสน่ห์ของสายลับของเราแล้วล่ะครับงานนี้ไม่ผิดหวังกับสายลับของเราจริงๆ
You're welcome.
Okay, so now are you ready?
The grill is hot.
และตอนนี้นะคะเชฟแฟรงก์ก็พร้อมแล้วที่จะทำอาหารให้เราดู มาดูนะคะ
Yeah.
So what kind of this?
Uh, this is a shrimp, uh, fifty-six. The remoulade sauce for you.
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ
ดูจากลีลานะคะ เก่งอย่างนี้เลยค่ะ อย่างเงี้ยเชฟกระทะเหล็กของเราอ่ะต้องระวังตัวหน่อยนะคะ
และนี่แหละครับคือการทำงานสืบราชการลับของสายลับปอยแม่อาหารน่าทานเหลือเกินนะครับ
<laughs> Can I try it?
Yes, ma'am.
โอ้โหสายลับของเรา
อืม
จะหลงเสน่ห์ปลายจวักไปเผยแพร่ข่าวสารของเราให้กับทางฝั่งเขาหรือเปล่าเนี่ย
อร่อยมากค่ะ You gonna eat? For me?
แม่เล่นป้อนกันแบบนี้เลยล่ะครับ ผมก็อิจฉานะครับ
Do you want to know anything else about me?
I love you.
เออท่านประธานสรรหาครับดูเหมือนว่าเราจะเสียสายลับคนสวยของเราไปซะแล้วล่ะครับ
และสาวสวยคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นน้องปอยนี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างนี่เป็นน้อยคนมากเลยนะที่มีโอกาสได้ขึ้นเรือ
ขอ ขอขอบคุณขอขอบคุณทางรายการ Iron Chef นะคะที่ที่ส่งปอยไปนะคะที่หลังก็ไม่ต้องรับกลับก็ได้ค่ะ
ฮะ ปล่อยไว้บนเรือเลยนะแล้วซึ่งจากที่เราเห็นนะครับผมต้องบอกว่าเชฟท่านนี้นะครับผมไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมชักอยากจะพบกับเขาแล้วสิเราไปเจอเขาเลยไหมครับ
เพราะว่า ดีค่ะ
ขอเชิญเลยครับเชฟจ่าเอกแฟรงค์บดีน่าครับ สวัสดีครับ
ครับ
Welcome to Iron Chef Thailand และนี่ก็คือเชฟแฟรงค์มาดีน่าครับ
เชฟผู้ยิ่งใหญ่แห่งน่านน้ำโลกผู้เชี่ยวชาญด้านครัวโลกจ่าเอกแฟรงค์เมดิน่าผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารบนเรือ ยู เอส เอส Blue Ridge ครับ
ครับ
เขาเป็นเชฟที่รักในอาชีพทหารครับและประสบความสำเร็จอย่างสูง ถึงกับขนาดได้ทำอาหารให้กับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาแล้วครับอืม
โอ้โห สุดยอด คือพูดง่ายๆคือโปรไฟล์ของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับ ก็ในปัจจุบันนี้นะครับนอกจากได้ทำอาหารให้กับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยเขายังเป็นผู้ดูแลเสบียงแห่งเรือรบ
ครับ ครับ
ต้องทำอาหารให้กับทหารเรือทุกนายบนเรือ ยู เอส เอส Blue Ridge ทำถึงขนาดที่ว่า ห้าพัน จานต่อมื้อครับ
ห้าพันจานต่อมื้อ
ครับ
วันละวันละกี่มื้อครับ
วันละสี่มื้อครับรวมแล้วเกือบ สองหมื่น จานครับ
เกือบสองหมื่นจานภายในวันเดียว โอ้
<laughs>
สุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดครับ
โอ้โห
และวันนี้เขาก็ได้ยกพลขึ้นบกมาขอท้าชิงกับเชฟอาหารไทยเชฟพิมพลของเราโดยเฉพาะครับซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยครับอ่า
ครับ โอ้โห อ้าว ผมว่ามันแน่ๆล่ะเที่ยวนี้นะครับผมเหมือนเป็นการเจอกันระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่อิงมากๆนะครับขอบคุณครับและขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
Okay. How are you feeling?
Feeling good.
Feeling good. Um, and why did you decide to, you know, that you want to come and participate in this competition with uh, Iron Chef and being specific about who you want to compete with, like Chef Chumpon himself?
Uh, yes, uh, Chef Chumpon, you know, of course, you know, his, uh, his work is doesn't, it speaks for itself, but just a relationship with, uh, you know, the, you know, U S, not just our ship itself, but the, the relationship with U S and
Uh-huh.
with Thailand, you know, to help, you know, build a bond. Plus, I think it'd be fun and competitive, and uh, uh, hopefully, hopefully it'll be a good battle.
Alright. ผมถามเขานะครับว่าทำไมเขาถึงแบบว่าตัดสินใจที่อยากจะเข้ามาแข่งขันในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย แล้วก็โดยเจาะจงว่าอยากจะท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลเขาก็ตอบมาว่าเพราะเชฟชุมพลเนี่ยก็เป็นเชฟที่มากด้วยความสามารถนะครับผมก็มีความเป็นเอ่อ international อยู่ในตัวเยอะ และเขาคิดว่าการที่เขาจะได้มาเอ่อแข่งกับเชฟชุมพลเนี่ยก็เป็นเหมือนการสร้างสัมพันธไมตรีนะครับระหว่างเอ่อไทยอเมริกาและอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นการแข่งขันหรือการสู้รบในการทำอาหารที่สนุกนะครับแล้วเขาคิดว่าจะต้องมันแน่นอนนะครับผมนะครับ Alright. So, how confident are you in winning this competition today?
I'm, I'm very confident. You know, I think I bring my A game. You know, I hope uh, Chef brought his A game, which I know he will. It'll make, make it fun, but at the same time, uh, let him know that, uh, uh, that I'm gonna be in the kitchen with him. He's gonna, he's gonna, he's gonna feel the, the pressure.
Okay. Before you go to the competition round, is there anything would you like to say to Chef Chumpon?
Uh, yes, Chef. Uh, I hope you know that today starts the invasion of the U S S Blue Ridge in Kitchen Stadium.
โอ้โหผมถามเขาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปแข่งขันเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดกับเชฟชุมพลหรือเปล่านะครับผมเขาบอกว่ามีครับเชฟชุมพลครับเตรียมตัวไว้นะครับ เพราะวันนี้เนี่ย U S S Blue Ridge ได้บุกเข้ามาที่ Kitchen Stadium แห่งนี้แล้วครับ เอาล่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเชฟชุมพลของเราจะถูกโค่นโดยเชฟแฟรงค์มาดีน่าหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ